สูตรในการบังคับต้นพืชให้ออกดอกไวใบเขียวขั้วเหนียวต้นพืชเจริญเติบโตดีด้วยไข่ไก่กันเลยครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรไข่ไก่ในการบังคับต้นพืชให้ออกดอกไวนะครับและไข่ไก่ยังมีสารอาหารจำนวนมากซึ่งจำเป็นต่อต้นพืชนะครับในไข่ไก่จะมีโปรตีนจำนวนมากแคลเซียมโพแทสเซียมรวมทั้งฟอสฟอรัสนะครับและธาตุอาหารอีกจำนวนมากที่จำเป็นกับต้นพืชสวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้เราจะมาดูสูตรในการบังคับต้นพืชให้ออกดอกแบบง่ายๆและติดผลไวด้วยไข่ไก่กันเลยครับโดยเราจะใช้ไข่ไก่จำนวน1ฟองและน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเราจะใช้ประมาณ10 ลิตรนะครับถ้าใครมีสวนเล็กๆใช้น้ำแค่นี้ก็พอนะครับแต่ถ้าใครมีสวนใหญ่ๆเราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปได้เลยครับ โดยเราจะทำหัวเชื้อก่อนนะครับโดยการใช้ไข่ไก่จำนวน1ฟองนะครับ ตีใส่ลงไปในน้ำเลยครับส่วนเปลือกไข่นี้นะครับเราอย่าไปทิ้งเรานำไปตากแห้งและนำไปโรยที่โคนต้นพืชต้นพืชจะได้รับแคลเซียมจากเปลือกไข่เต็มๆเลยนะครับ และเราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นกาแฟดำนะครับถ้าใครไม่มีกาแฟดำใช้กาแฟซองหรือกากกาแฟก็ได้นะครับในกาแฟจะมีไนโตรเจนสูงซึ่งไนโตรเจนนี่เองครับจำเป็นกับต้นพืชมากและกาแฟนะครับยังช่วยให้ต้นพืชของเราปลอดภัยจากโรคเชื้อราทั่วไปด้วยครับเมื่อเราลดน้ำหรือว่าเราผสมกาแฟลงไปในน้ำแล้วนะครับลดราดไปที่โคนต้นพืชเชื้อราที่อยู่ใต้ดินจะตายไปด้วยครับโดยการใช้กาแฟนะครับผมจะใช้เป็นกาแฟดำประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ กาแฟนอกจากจะบำรุงต้นพืชได้แล้วนะครับกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าในกาแฟจะมีกลิ่นของการเผาไหม้ยังมีสารบางชนิดในการกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ด้วยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับในการทำหัวเชื้อ และเมื่อเราผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะเทลงไปรวมกับน้ำเปล่าจำนวน 10 ลิตรกันเลยครับ แล้วเราคนเลยครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันอีกที ก่อนจะนำไปทำให้ต้นพืชของเราออกดอกไวขึ้นนะครับ โปรตีน โพแทสเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส รวมทั้งไนโตรเจน ที่มีอยู่ในกาแฟนะครับ และไข่ไก่จะช่วยให้ต้นพืชของเราติดดอกออกผลไวขึ้นนะครับ การบังคับให้ต้นพืชออกดอกไวและติดผลจำนวนมากนะครับ เราใช้ปุ๋ยสูตรไข่ไก่เลยครับ รดราดไปที่ต้นพืชอยู่เป็นประจำ ได้ผลดีที่สุดเลยครับ ต้นพืชของเรานะครับ จะออกดอกไวและติดผลจำนวนมากเลยครับ ในไข่ไก่มีวิตามินจำนวนมาก จึงสามารถเร่งดอกให้ต้นพืชได้ และในกาแฟยังมีไนโตรเจนสูงนะครับ ไนโตรเจนช่วยให้ต้นพืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตดีเลยครับ ถ้าอยากให้ต้นพืชของเราติดดอกเยอะๆนะครับ หรือว่าออกดอกเยอะๆ ลองใช้สูตรไข่ไก่นำมาลดราดนะครับ เพียงอาทิตย์ละ1ครั้งหรือ 7 วันต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับ ตอนช่วงเช้าเราจะเห็นได้ว่าต้นพืชของเราหรือต้นไม้ทุกชนิด จะออกดอกเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยครับ การบังคับให้ต้นพืชออกดอกไวขึ้น และติดผลจำนวนมากด้วยสูตรไข่ไก่ ถ้าทุกท่านไม่เข้าใจนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น แม้กระทั่งดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับ เร่งให้ต้นพืชติดดอกไวขึ้น และติดผลจำนวนมากแบบนี้เลยครับ สูตรบังคับให้ต้นพืชออกดอกไวติดผลจำนวนมากด้วยสูตรไข่ไก่และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรในการบำรุงต้นพืชแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมปุ๋ยสูตรไข่ไก่ผสมด้วยกาแฟนะครับ จะช่วยให้ต้นพืชของเราติดดอกไวขึ้น ติดผลจำนวนมาก และต้นพืชจะแข็งแรงมากเลยครับ